วันนี้เราจะมาทำกรีกโยเกิร์ตเองค่ะทุกคน ขั้นตอนง่ายมากๆเลย ด้วยเครื่องทำโยเกิร์ตตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเครื่องทำโยเกิร์ตยี่ห้อ LocknLock นี้ น้องแบบทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ เราซื้อมาจากใน Shopee ตามกันได้เลยจ้า ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือมาให้ว่าของเขาเนี่ยเป็นตัวหม้อ เป็นตัวสแตนเลส มีฝาปิดอย่างดีเลยนะทุกคน ในราคาไม่กี่บาทสามารถทำได้ทั้งโยเกิร์ต นัตโตะ และไวน์ข้าว บอกเลยว่าคู่มือของเขานะคะ ละเอียดมากๆ สามารถทำได้ง่ายแบบสุดๆเลย แถมหน้าจอนะยังแสดงผลแบบ LED อีกด้วย เราสามารถกดปุ่ม1ครั้ง จะได้ไวน์ข้าว 36 ชั่วโมง นัตโตะ 18 ชั่วโมง แล้วก็โยเกิร์ต 8 ชั่วโมง ง่ายมากๆ ด้านในเป็นวัสดุสแตนเลสอย่างดีนะ เริ่มต้นเราก็เอาโยเกิร์ตไขมันต่ำเทลงไปเลยจ้า และตามด้วยนมจืดประมาณ 1 ลิตร เทใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันนะทุกคน หลังจากนั้นก็ปิดฝาแบบนี้ลงไปนะ แล้วก็ปิดฝาโดมครอบอีกทีนึง เสียบปลั๊กแล้วกดฟังก์ชันที่เราต้องการได้เลย อันนี้เป็นโยเกิร์ต เราก็กดฟังก์ชันโยเกิร์ต เขาก็จะขึ้นหน้าจอมาจ้าแบบกระพริบแบบนี้ เสร็จแล้วกด confirm เครื่องจะขึ้น 8 ชั่วโมง ทำงาน 8 ชั่วโมงไปเลยจ้า เราก็รอเครื่องทำงานจนครบ 8 ชั่วโมงนะ แล้วเราก็จะได้โยเกิร์ตแบบนี้เลย 8 ชั่วโมงผ่านไปได้น้องเนื้อเนียนๆแบบนี้ แบบนี้ก็กินได้เลยนะ แต่ว่าเราจะมาทำกรีกโยเกิร์ต ต้องนำผ้าขาวบางมาวาง แล้วใส่โยเกิร์ตลงไป ต้องมีตะแกรงรองแบบนี้ แล้วมัดให้แน่นๆเลยนะทุกคน เอาน้ำของมันเนี่ยออกให้ได้เยอะที่สุดเลย ทำเหมือนลูกประคบแบบนี้ หลังจากมัดน้องเรียบร้อยแล้ว เราก็หาอะไรมาทับน้องนะ อาจจะใช้พวกถ้วยจานอะไรแบบเนี้ยวางทับแล้วใส่ตู้เย็นอีก 8 ชั่วโมงจ้า หลังจาก 8 ชั่วโมงแล้วก็จะได้กรีกโยเกิร์ตเนื้อนุ่มๆแบบนี้เลย มันเหมือนครีมชีสมากเลยทุกคน นี่เราก็เอามาตกแต่งใส่ของที่เราต้องการนะ พวกกล้วยสตรอเบอรี่อะไรแบบนี้ ราดด้วยน้ำผึ้ง บอกเลยว่าไม่อ้วนจ้า ได้โปรตีนแบบจุกๆไปเลย ถ้าใครนะ อยากกินเมนูคลีนๆแบบนี้บอกเลยว่าง่ายมากๆ กินได้ทุกวัน กินได้ทั้งครอบครัว ไปทำตามกันได้นะจ๊ะ ส่งการบ้านกันได้นะ